ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีข่าวดีอีกแล้วนะครับจากกระทรวงคมนาคม เขามอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนหลายรายการด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามี รายละเอียดอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับของขวัญปีใหม่ตรงนี้นะครับเป็นการอำนวยความสะดวกในการสัญจร ลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับประชาชน ในการเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย และมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 64 นะครับ โดยของขวัญที่กระทรวงคมนาคมมอบให้เนี่ยนะครับ ได้แก่ฟรีค่าทางด่วนบูรพาวิถี และกาญจนาภิเษกตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 63 ถึง 4 มกราคม 64 นะครับ และฟรีค่ามอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรี และบางปะอินบางพลี 30 ธันวาคม 63 ถึง 4 มกราคม 64 นะครับ ฟรีเรือข้ามฟากจากท่าเรือปากคลองสานถึงกรมเจ้าท่า ฟรีบริการรับส่งระหว่างสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพนะครับจตุจักรถึง BTS หมอชิด ฟรีจอดรถสนามบินของบริษัทมหาชนจำกัดท่าอากาศยานไทย ฟรีตรวจรถกับกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ต่อมานะครับลดค่าโดยสารรถไฟฟ้ามหานคร และขยายเวลาเปิดให้บริการรถไฟฟ้า มอบวัตถุมงคลให้แก่ผู้โดยสาร ณสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรจำนวน 999 เหรียญ จัดกระเป๋าส่งความสุขจำนวน 10,000 ใบ ณสถานีหัวลำโพง ขยายเวลาบริการเลื่อนล้อต่อภาษีนะครับ และนี่ก็คือของขวัญปีใหม่จากกระทรวงคมนาคมนั่นเองนะครับครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ